ท่านใดที่ใช้ Photoshop ทำงานอยู่นะครับ บอกเลยว่า AI ตัวนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างแน่นอน และชื่อตัว Product นี้มีชื่อว่า Adobe Firefly นะครับ Generative AI เราลองมาดูกันเลยดีกว่าครับว่า AI ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่น รูปภาพนี้นะครับ ตอนแรกไม่มีเส้นถนนสีเหลืองนะครับ เราสามารถคลุมแล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ ว่าเราต้องการเส้นถนนสีเหลืองนะครับอ่ะมันไม่มีภาพด้านข้าง เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ให้ภาพมันเต็มให้ภาพมันสมบูรณ์มากขึ้น ทีนี้ผมอยากให้กวางไปอยู่ที่อื่นใช่ไหมครับ ผมก็พิมพ์อ่ะอยากให้ไปอยู่ในถนนเหมือนอยู่ในเมืองนะครับ ตรงนี้ผมอยากได้ป้าย ผมก็วง แล้วผมก็พิมพ์ว่าผมอยากได้อะไรนะครับ ผมก็ได้ป้ายเป็นลูกศรออกมาแบบนี้นะครับ สมมติภูเขาน้ำแข็งนี้ใช่ไหมครับผมอยากให้ภาพมันเต็มกว่านี้ ผมก็แค่ลาก แล้วก็พิมพ์ว่าผมอยากได้อะไร นี่นะครับ มันก็จะออกมาเป็นลำธารใช่ไหมครับ เพราะผมพิมพ์เข้าไปว่าลำธารนะครับ สมมุติว่าผมอยากได้แสงเหนืออยู่ข้างบนนะครับ ผมก็พิมพ์ไปว่าแสงเหนือนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ โอเค และถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยนะครับว่าชอบนะครับ ผมจะได้ทำคอนเทนต์แนวนี้มาให้บ่อยๆนะครับ นอกจากนี้ยังมี AI ดีๆ อีกหลายตัวเลยนะครับ ที่ช่วยเราทำธุรกิจง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็สร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ ท่านใดที่สนใจการอบรมใช้ AI เพื่อธุรกิจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ได้เลยครับ